เด็กตัวจิ๋วกับลีลาฮูลาฮูปสุดพริ้ว
ไอ้ชา
ไปแข่งที่ตรังได้ที่หนึ่งระดับภาคใต้ค่ะ
โอ้โห
หยิบห่วงฮูลาฮูปเนี่ยลูกแกว่งให้เกิดแรงลมพัดลูกปิงปองตกลงไปกระแทกเป้า ต่อเนื่องครับ
โอ้โห อัพเวลอ่ะเฮ้ย
ไปแล้วครับ
เฮ้ย
แรงอีกแรงอีกแรงอีก โอ้โห
เอาแล้ว นี่
โอ้โห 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 อันนั้น โอ้โห
น่ารักอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เย้สายน่ารัก
สวยงามสวัสดีค่ะ รับไมค์ก่อนลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเด็กหญิงนวพร เปงสา ชื่อเล่นชื่อน้องฟิว อายุหกขวบ เรียนอยู่โรงเรียนรีสอร์ทอนุบาลทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้
เป็นเด็กใต้
แรงใต้ได้ไหม
ไม่ได้
ครูก็ไม่ได้ครูก็พยายามไปเรื่อยเปื่อยนะอ่ะแล้ววันนี้เนี่ยมาจากใต้มาจากนครใช่ไหมลูก มากับใครคะ
มากับคุณแม่คุณครูค่ะ
ครับ
น้องฟิลลูกเมื่อกี้ที่เราเล่นฮูลาฮูปใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ไปเริ่มเล่นได้ยังไงคะ
หนูเห็นเพื่อนที่โรงเรียนเล่นค่ะ แล้วหนูอยากเล่นตามหนูก็เลยฝึกค่ะ
เหรอคะ เล่นครั้งแรกนี่ทำได้เลยไหมคะ
ไม่ค่ะ
มันทำแล้วก็ร่วงทำแล้วก็ร่วงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนสอนน้องฟิวคะ
ฝึกเองค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วแล้วกว่าจะทำได้มันมันนานไหมอะคะลูก
แค่อาทิตย์สองสามอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แต่พอมาอยู่โรงเรียนแล้วก็ให้คุณครูฝึกให้อีกทีค่ะ
โอ้โหมันตั้งสองอาทิตย์นะลูกตอนที่มันฝึกแล้วร่วง ฝึกแล้วร่วงเนี่ย เคยรู้สึกโอ๊ยไม่อยากเล่นแล้วมีไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อมันสนุกใช่ไหมคะ
ใช่
เออตอนเด็กๆครูเคยเล่นได้นะ
อ่า
แต่ตอนนี้ทำไมมันเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยววันนี้น้องฟิวต้องสอนด้วยนะ
ค่ะ
แล้วหนูเคยไปแข่งบ้างไหมคะลูก
เคยค่ะ
มันเป็นแข่งรายการอะไรคะ
ไปแข่งที่ตรังค่ะ
อ๋อ
ไปกันเป็นทีมค่ะสิบคนแล้วก็ไปแข่งที่ตรังได้ที่หนึ่งระดับภาคใต้ค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ทีมนึงมีกี่คนนะคะ
สิบคน
สิบคน ความสนุกของการเล่นฮูลาฮูปมันอยู่ตรงไหนคะน้องฟิว
รู้สึกว่าตอนหนูเล่นแล้วแบบมันเพลินดีค่ะ แล้วแบบเล่นไปเรื่อยๆมันก็เริ่มสนุก
เหรอ น้องฟิวขาวันนี้มารายการซูเปอร์เท็นความฝันที่หนูอยากได้ไปคืออะไรคะ
ชุดว่ายน้ำค่ะ
หยอ
เอาเอาไปเล่นหรือว่าไปไปประกอบการแสดงอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ไปเล่นค่ะ
เอาไปเล่น
อ๋อเอาแล้วทุกวันนี้มีชุดว่ายน้ำหรือยังคะลูก
มีค่ะ แต่ว่ามันขาดแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่ะงั้นวันนี้ต้องเต็มที่นะ สอนพวกเราสามคนด้วยนะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
ดูเขามีความสุขอยากสอนพวกเราเนี่ย
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
น้องฟิวมากรุงเทพบ่อยไหมลูก
ไม่บ่อยค่ะ
นี่คือ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนาะ แล้วหนูเคยสอนผู้ใหญ่เล่นฮูลาฮูปไหม
ไม่ค่ะ
อยากสอนไหมลูก
อยาก
เดี๋ยวถามผู้ใหญ่ก่อนว่าอยากเรียนไหมนะ ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
พอจะแบบพี่โก้พี่หอยเป็นตัวแทนเรียนฮูลาฮูปได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญ
เสียดายไม่ได้เอารองเท้ามา
เช็คแล้ว ครูเงาะครูเงาะใส่ส้นสูง ลูกหนูคิดว่าใส่ส้นสูงควรเล่นฮูลาฮูปไหม
ไม่ควร
ไม่ควรงั้นเชิญพี่พี่โก้พี่หอยมีใครใส่ส้นสูงไหม
ผมใส่ครับ
หนูหนูใส่แต่ไม่สูงครับ
ใส่ยังไม่สูง
พยายามอยากสูงอยู่แต่ไม่สูง
เชิญพี่โก้พี่หอยครับเชิญครับ
ได้สิครับ
ครับฮูลาฮูปหน่อยครับ เดี๋ยวหนูสอนลูกเวลาหลักต้องทำยังไงคะ เอาเข้าตรงไหนก่อนลูก
แบบนี้แล้วก็แบบก็หมุน
หมุนเนาะอ่ะหนูทำให้ดูทีหนึ่งถ้าผู้ใหญ่เล่นนะลูกนานแค่ไหนถึงเก่งคะ
เอาสักสามสิบวิค่ะ
สามสิบวิ
สามสิบวิ
แข่งกัน
ได้สิครับ
ดูว่าใครจะเป็นแชมป์ฮูลาฮูป
เออ
หมุนซูเปอร์เทน
จับเวลา
อย่างเงี้ย
มาดิ
อ่าแล้วหนูห้ามหยุดนะลูก หนูก็ห้ามหยุดด้วย พี่โก้ทีมงานจับเวลานะครับ
คือเดี๋ยวจะถามเทคนิคก่อนเทคนิคที่เราจะให้หมุนคือ
ยังไงลูก
พอเราอยู่ในห่วงแล้วต้องหมุนหมุน
ใส่เอวค่ะ
ใส่เอว
ใส่เอวอ๋อ
ใส่เอวใส่เอว
ใส่เอวใส่เอว
พี่โก้พร้อม
ครับ
ไปครับได้ไหมลูกได้ไหมอันนี้ดีไหม
นี่
อันนี้ดีไหมอันนี้ไม่ดี
ห่วงอยู่นี่
อันนี้ครู
ห่วงอยู่
ครูยิ้มแต่ครูยิ้มแต่ครูไม่ให้
เขาไม่ห้ามด้วย
ไม่ได้
ให้ทำไปเรื่อย
เมื่อกี้พี่โก้ก็ใส่เอวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ก็ใส่แบบนี้
ใส่เอวแต่แต่มือจับไม่ได้
ๆอ่า
เชิญครับ พี่โก้ได้สี่วินะลูก พี่โก้สี่วิ พี่โก้สี่วินะ
ครับ
พี่หอยจากกี่วิพี่
สบาย มีเวลาพอปะล่ะ
เวลารายการเหรอ
อ่า
ที่ผ่านมาเหมือนจะพอ ในสิ่งที่พี่ทำ
ครับ
พี่หอยไปครับเอาพี่หอยครับเวลาเวลาเวลาไปดูเวลาครับเวลาดูดูเวลาด้วย
ผมยังไม่อยากหยุด
พี่ดูเวลาพี่ดูเวลาก่อน
โอ้จะหยุดไปทำไม
ผมอยากให้พี่ดูเวลาจริงๆเลย
ไม่เอา
นิดนึงแต่พี่
ว้าย
ทีมงานลืมกด
ขออีกทีได้ไหมขออีกที
อีกทีขออีกทีขออีกทีขออีกที
ทั้งสองคนเลย
ทั้งสองคนอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อีกที
แค่ตัวหน่อย ทำไมไม่ได้วะ
ไปครับ
เออได้อยู่
เฮ้ยพี่โก้ได้
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
พี่โก้ได้แล้วพี่โก้ได้แล้ว เอาพี่โก้หกวิครับ
หกวิ
ฮะ
หกวิดีขึ้น พี่โก้หกวิครับพี่หอยครับพี่โก้เขาหกวิแล้วนะพี่โก้เขาหกวิแล้วนะ
อันนั้นยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
ยังนี่ยาวมาตลอดเลย
นี่เขากอดอกแล้วก็ไปเรื่อยของเขาเลยอ่ะ
ฟิวยังไม่หยุดเลยพี่
เอ้ย
ไปพร้อม ไปครับ ชัดเจนชัดเจนพี่ชัดเจน
ยังอีกยังอีก
พี่ชัดเจน พี่โก้
โอ้ยได้
พี่โก้ได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่าครับ
เก่งมากครับพี่พี่ทั้งสองคนครับเก่งมากครับ
โอ้เยี่ยม
หนูเมื่อย
เฮ้ยทำไมเขายังไม่หยุดอีกอ่ะ
หนูเมื่อยไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เมื่อยเดี๋ยวเขาจะต้องเล่นภารกิจ
อ๋อเหรอเหรอเหรอให้เขาให้เขา
โจทย์เกี่ยวกับฮูลาฮูปเนี่ย อ่าทีมงานครับภารกิจน้องฟิวมาครับขอบคุณพี่โก้พี่หอย
ได้ครับได้ครับ
หมุนไม่ได้
ครับ
อยากเล่นได้จังเลย
เคยเคยเล่นแล้วเนี่ยพี่พี่หอยก็เคยเล่นแล้วได้นะ
ธรรมดาเคยเล่นได้นะ
ทำไมมันไม่ได้วะ
อันใหญ่ขึ้น
เอ่อผมจะถามปรึกษากรรมการนิดนึงครับเดี๋ยวเขาจะต้องมีช่วงเซตเกมอ่ะมันใช้เวลาอยู่เป็นสิบนาทีเลยแต่คนดูไม่ทราบ
หยุด เออ ครับ
เราควรให้น้องฟิวหยุดก่อนไหม
ไม่ควรฮะผมว่าให้ทำไปแบบนี้แหละ
ฟิลลูกเดี๋ยวจะต้องมีเซตอุปกรณ์ขึ้นมาลูก
แล้วก็ ให้เซตไปเรื่อยๆ
มันใช้เวลานานเป็นสิบนาทีเลยแต่ว่าเวลาออกอากาศนะลูกก็ใช้เวลานิดเดียวคนดูจะนึกว่านิดเดียวหนูคิดว่าตอนที่ เซตอุปกรณ์นานๆเนี่ยหนูควรจะหยุดไหมหรือหนูก็จะหมุนไปเรื่อยๆ
หมุนไปเรื่อยๆ
นี่ไงนี่ไง้
โอ หยุดได้นะลูกถ้า
นี่ไง
หยุดดีกว่าลูกหยุดดีกว่าลูกหยุดก่อน
เมื่อย
เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อย
หยุดก่อน ทีมงานครับมาครับ
อุ้ย เดินขึ้นเหรอ
หรือเดินลงเดินลงมาเป่าเทียนป่ะ
เดี๋ยวนะคือถ้าสมมุติว่าเดินเดินขึ้นบันไดเนี่ยหนูว่ามันธรรมดาไป
อ่า
ไม่ใช่ซูเปอร์เทน
ค่ะ
เดินบนเทียนแล้วไปจุดกระได
เดินบนเทียนไปจุดกระไดลูก
ช็อก
ตาหนูเป็นลอยๆลูกตาหนูลอยๆงงไหมลูกเดินบนเทียน
เพื่อน
แล้วไปจุด
แล้วไปจุดกระได
อ่า
<laughs> มัน
นี่เด็กงงรับผิดชอบด้วยรับผิดชอบด้วยน้องฟิ
เออ
ก็ขอโทษ
วงง อ่านกรรมการทายครับกรรมการคิดว่าทำอะไรครับ
ผมว่าน่าจะ
ดับเทียนเหรอ
ดับเทียนด้วยฮูลาฮูป
ถูกต้องครับ
อุ้ยผมทายถูกเหรอเนี่ย
แต่ยากกว่านั้นยากคือ ให้ใช้อวัยวะที่ต่างกัน ในสามจุดเนี่ยครับห้ามใช้อวัยวะณจุดเดิม
อ๋อจุดแรกก็ฮูลาฮูปอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ใช่จุดสองส่วนหนึ่งจุดสามส่วนหนึ่ง
อ่า
และความยากของเรื่องนี้คือ ให้เวลาสามสิบวินาที
อุ้ยโอ้โห คออะไรอย่างเงี้ยเหรอเอวคอ
เข้าใจไหมลูกหนูใช้ร่างกายสามส่วนดับเทียนสามจุดในเวลาสามสิบวิ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ประจำที่ไหมลูก
ค่ะ
อยากได้กำลังใจจากใครไหมคะ
ครูเงาะค่ะ
อ
อุ๊ย
ครูเงาะอ่ะไปหาครูเงาะใกล้ๆลูกไป
ืม โอ้
ขอส่งขอส่งกำลังใจให้นะคะ
ยคุณงง ครับผม
อ่า
ให้กำลังใจนะคะทำได้แน่นอน
โอ้ยมีพลังแสงแล้วด้วย
กำลังใจมาไหมลูก
มาค่ะ
อยากได้จากพี่โก้พี่หอยไหมลูก
เออ
อยากค่ะ
อ่าไม่เอาก็ไปลูก
เออ
อ่า
นะ อะไรนะ
จะกินไม่ไฟอยู่แล้ว
เขาบอกอยาก
อ๋อเขาอยากได้เขาอยากได้
เนี่ย กินไม่ไฟค่ะเก่งมาก
อ่าไป
หนู
นี
อ่า
ทำได้ค่ะหนูทำได้
่
ทำให้ได้เหมือนน้าหอยเมื่อกี้เลยนะครับแบบปุ๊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 บเลยนะมา นี่แน
ประจำที่ลูก่
คือคือถ้านานน่ะเราไม่เถียงพวกเขาทำได้แต่ว่าเวลาสามสิบวิอ่ะ
ทีมงานเชิญครับ
แล้วมันต้องย่อด้วย
ฟิวเตรียมตัวนะลูก เวลาสามสิบวินาที ใช้ฮูลาฮูปดับเทียน ฟิวพร้อม ไปครับ จุดแรกน้องใช้เอวครับ
นี
โอ้
่
เอว
โอ้โห
นิดเดียวเยี่ยม
ได้ครับ จุดต่อไปต้องเปลี่ยน
อุ้ยไปไหนไปคอ
เปลี่ยนจุดครับ ไปที่คอ
โอ้ฮึบฮึบ
ฮึบ
ฮึบแรงๆแล้วอืออือ
โอเค
ดีลูก
เออ
สุดท้ายครับ
เก่งมาก
เยี่ยมเยี่ยม
สุดท้ายจะใช้ส่วนไหนครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อึ๊บ
ต้องเปลี่ยน ส่วนครับ
step step step
แล้วอันนี้ใช้อะไรอ่ะ
โอ้โห
step
ต้องต่ำกว่าเอวครับไปเข่าแล้วครับ
เฮ้ยเอวอะ
เข่าเข่า
เอาเหรอ
เย้
เหลือสองวินาทีครับน้องฟิวเก่งมากลูก
เหลือเหลือ
เพิ่งเห็นลูกรองเท้าสวยอ่ะ ได้ได้ใหม่หรือว่าใส่มาจากบ้านเนี่ย
ได้ไหมค่ะ
ได้ใหม่นี่คืออะไรอ่ะลูก
เมจิกแคท
เฮ้ย
Magic Cat Magic Cat ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ถ้าชอบเล่นอีกเกมนะ
ได้ค่ะ
ทีมงานครับโจทย์ที่สองมาครับภารกิจสุดท้ายครับ ลองเดากันดูนะครับ
ไม่มีทางเดาถูกเลยอ่ะ
อืม
อืม
มีสามจุดครับ
อ๋อ สองห่วง ฮะ
ท่านผู้การครับ น่าจะพอเดาได้นะครับฟิลลูกมาตรงนี้ลูกมาหนูต้องเริ่มต้นจากการหยิบห่วงฮูลาฮูปเนี่ยลูกแกว่งขึ้นมาแล้วก็เดินทางมาที่จุดที่สอง
<laughs>
แล้วก็ไปที่จุดที่สาม
เพิ่ม
ตรงเนี้ยลูกมีฮูลาฮูปอยู่สี่ห่วง
อ๋อ
แล้วหนูก็ไปที่จุดสุดท้ายลูก แกว่งให้เกิดแรงลม ให้พัดลูกปิงปองตกลงไปกระแทกเป้าให้เป้าทำให้ลูกโป่งแตก
อืม อ
เคยืเล่นอะไรแบบนี้ไหมลูก
ม
ไม่เคย
เคยคิดไหมว่าชีวิตเราทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้
<laughs>
คิดนิดนึงไหมลูก
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง เป็นความท้าทายลูกเพราะว่าหนูเก่งมากเราก็เลยอยากให้หนูเจอโจทย์สนุกสนุก หนูสนุกไหม
สนุกค่ะ
ดีมากลูกเราดีใจมากที่หนูสนุก
เราโล่งใจมาก
โจทย์นี้เรามีเวลา ให้เวลาน้องฟิวหกสิบวินาทีครับ
อุ้ย
สู้นะลูก
สู้ค่ะ
สู้เพื่อใครลูก
สู้เพื่อคุณครูแล้วก็คุณแม่ค่ะ
นี
โอ้โห
่
โอ้โหคุณครูต้องภูมิใจ
พลังใจของน้องฟิวครับประจำที่ลูก หกสิบวินาทีนะลูก พร้อม ไปครับ มาจุดสองแล้วครับ
เฮ้ย
ขึ้นคอเลยครับ
เลยโอ้โหเก็บอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า
อันนะ
เข้าเอวครับ
อันนี้สี่อันนะ
โอ้โห
จุดที่สาม
สิ
โอ
จุดนี้
้
ฮูลาฮูปสี่นะครับ
โอ้โหหลายห่วงเลย
เออ
เราขึ้นยังไงอ่ะ
สู้เขาสู้เขาเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย
ต่อเนื่องครับ
เก่งมาก
โอ้โหอัพเวลอ่ะเฮ้ย
โอ้
ไปแล้วครับ
ย
เฮ้ย
สุดยอด
แล้วต้องทำให้เกิดแรงเหวี่ยงครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ผลักให้ลูกปิงปองไหลไปโดนลูกโป่งครับให้เป้าชนลูกโป่งแตกครับ
แรงแรง แรงอีกแรงอีกแรงอีก
เฮ้ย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 
แรงอีก
เรียบร้อย โอ้โห
โอ้โห
เวลา
เยอะเลย
และในโจทย์นี้น้องฟิวหนูน้อยฮูลาฮูปเจ้าของดีกรีแชมป์ภาคใต้ก็สามารถพิชิตภารกิจนี้ไปได้อย่างยอดเยี่ยม บอกได้เลยว่าโจทย์นี้ท้าทายและยากเกินวัยของน้องฟิวไปมากจริงๆและนี่ก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นชัดๆอีกครั้งว่าน้องฟิวของเราเก่งจนต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับ
โอ้เวลาเร็วมาก
เก่งมากลูกเก่งมากหนูผ่านทุกโจทย์ลูก
เย้
เก่งมากครับ ทีมงานครับเชิญครับเก่งมากนะ
ใช่
เก่ง
เก่งม
ไอ้ช่วง
มากเก่งเก่งมาก
าก
ช่วงที่ครูเงาะบอกว่า speed ลูก speed คือแบบ
เก่งมากเก่งจังลูกเก่งจริง
พุบพุบพุบเลย
เฮ้ย
ท่านผู้การครับวันนี้ได้เห็นเด็กฮูลาฮูปหกขวบจากทุ่งสงทั้งสามท่านรู้สึกไงกับน้องฟิวครับ
ต้องบอกอย่างแรกก่อนว่าน้องฟิลเนี่ยน่ารักสมวัยมากๆเลยออกมาพร้อมความสดใสเลยแล้วเขาได้เจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเจอแล้วเขารักมากๆก็คือฮูลาฮูปเนี่ยเขาทำซ้ำทำฝึกฝนไปเรื่อยๆจนเขาชำนาญทำได้ดีมากๆแล้วก็เมื่อกี้น่ารักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณซุปถามว่า สู้เพื่อใครเขาบอกสู้เพื่อคุณแม่และคุณครูเขาไม่ลืมผู้มีพระคุณกับเขาเลยเพราะฉะนั้นนี่คือต้นแบบของเด็กดีที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับความฝันของฟิลที่มาซูเปอร์เท็นคือน้องอยากได้ชุดว่ายน้ำครับ
อุ้ย
นี่คือความฝันของฟิลครับทั้งสามท่านครับ
เก่งขนาดนี้ พวกเราก็ต้องให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ฟิลลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเก่งของหนูความน่ารักของหนูความสามารถของหนูและความฝันของหนูให้พี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ทราบแล้วพี่ๆเขาดีใจมากและเขารู้แล้วว่าฟิลอยากได้อะไรพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้ลูกครับหันหลังเลยลูก หันไปมองด้านนั้นลูกเดินหน้าสี่เก้าครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันน้องฟิลจาก พี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ครับ
โอ้ โอ้ โอ้ยสี สีน่ารักมาก
ครบชุด
ไอ้ยะ
ครบเซต ไอ้จ้ะ
ครบเซต
น้องฟิลเอามือลงก่อนลูก แล้วก็หันมามองได้ละครับ
เออ
มาดูใกล้ๆลูกใช่สิ่งที่หนูชอบไหม นี่คือชุดว่ายน้ำชุดใหญ่ลูกมีชุดว่ายน้ำนะลูกนะมีอุปกรณ์ที่จะพาหนูไปว่ายน้ำมีแว่นตาด้วยนะลูกแล้วก็แล้วมีกางเกงด้วยนะลูกนะใส่ครบชุดเลยหนูว่ายเป็นกี่ท่าแล้วลูก
เออ
จำไม่ได้
ว่ายเป็นหรือยัง
จำไม่ได้
โอ้ยังว่ายไม่เป็นเดี๋ยวไปฝึกลูกเดี๋ยว
อ๋อ
ไปฝึกไปฝึก
นะหนูฝึกมั่นใจว่าหนูจะเก่งแบบฮูลาฮูปแน่นอนไม่ใช่แค่ชุดว่ายน้ำนะลูกพี่ๆรองเท้านักเรียน
สบาย
เอส ซี เอส มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบความฝันให้ลูกจากพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส สองหมื่น บาทครับ ฟิลมาดูใกล้ๆลูก ทีเด็ดเลยลูก โอ้โหยิ้มหวานเลยชอบไหมลูก
<laughs>
นี่คือรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ลายการ์ตูนใหม่สดใสลูกนี่มีแคชช่าลูกแคชช่าคือรุ่น Magic Cat แมวน้อยแสนซนที่หนูใส่อยู่เนี่ยลูกแล้วก็ Pop Team รุ่น Angel Pop ลายเด็กหญิงสดใสนะครับแล้วก็ เอส ซี เอส รุ่น Nitro Man หุ่นยนต์ทรงพลังชอบความท้าทายนะครับขอมอบให้น้องฟิลไปแบ่งปันกับเพื่อนๆนะจากพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ครับ ฟิลลูก รู้จักสิ่งนี้ไหมลูก นี่คือเหรียญจากซูเปอร์เท็นลูกเราทำขึ้นเพื่อให้เป็นความทรงจำให้หนูได้จดจำได้ว่าครั้งหนึ่งหนูเคยใช้ความสามารถของหนูที่หนูรักขึ้นมาบนเวทีนี้แล้วนำความฝันกลับบ้านไป สิ่งที่ซูเปอร์เท็นอยากบอกคือว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าหนูมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดก็ตามเหมือนที่หนูมุ่งมั่นตั้งใจทำกับฮูลาฮูปเราเชื่อว่าหนูจะสำเร็จในทุกความฝันของตัวเองนะลูกด้านหลังสลักชื่อของน้องฟิลด้วย เด็กหญิงนวพรเปงสาเหรียญซูเปอร์เท็นเหรียญนี้เป็นของลูกครับ
เห็นนะ
ฟิวทำความฝันได้สำเร็จรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกภูมิใจค่ะ
อยากบอกความรู้สึกของเรากับใครที่สุดลูกอยากพูดกับใครครับ
คุณครูค่ะ
คุณครูนะลูก
ก็คงใกล้ชิดกับครูเนาะ
คุณครูชื่ออะไรลูก
คุณนก
ถ้าครูนกอยู่ที่กล้องตัวนี้หนูอยากจะบอกอะไรกับครูนกเชิญเลยลูก
อยากขอบคุณครูนกค่ะที่สอนหนูมาจนขนาดนี้หนูอยากให้ครูนกเป็นครูที่สอนเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนรีสอร์ทอนุบาลทุ่งสงดีๆอย่างนี้ไปตลอดกาลนะคะขอบคุณ
น่ารักมากดีใจแทนครูนกเลยอ่ะโอ้ดีใจแทนครูนกเลยแสดงว่าครูต้องเป็นครูที่ที่สอนเด็กด้วยความรักจริงๆนะครับเด็กรู้สึกแบบนี้เนาะดีใจแทนครูนกเลยครูนกใจดีไหมลูก
บางทีก็จะร้ายบางทีก็ใจดีแต่แต่หนูเข้าใจครูค่ะ
โอ้เขาตอบดีเขาตอบดีเวลาที่คุณครูดุเพราะอะไรลูก
เพราะว่าถ้าทำไม่ดีก็ต้องดุค่ะ
คำว่าเด็กเข้าใจครูเนี่ยเป็นคำที่ที่ชัดเจนมากแต่ว่าคุณครูอธิบายใช่ไหมลูกเวลาที่คุณครูจะทำอะไรครูอธิบายให้หนูเข้าใจใช่ไหมลูกหนูรักครูขนาดไหนลูก
รักมาก
รักมากเลยนะเชื่อว่าครูนกก็รักหนูเช่นกันและเช่นเดียวกับพี่พี่ซูเปอร์เท็นแล้วก็กรรมการทุกคนก็รักหนูเช่นกันขอบคุณที่มารายการนะลูกอัจฉริยะพันจิ๋วฮูลาฮูปของเรานะครับน้องฟิวจากทุ่งสงครับขอบคุณนะลูกลูกเข็นไหวไหมเนี่ยลูก
บางทีก็ใจร้ายบางทีก็ใจดีแต่มันก็จริงอ่ะครูก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ต้องดุบ้าง
แล้วเขาก็อธิบายให้ฟังว่า
หนูเข้าใจ
หนูเข้าใจคือน้อยคนนะครูที่เด็กเด็กรุ่นนี้จะเข้าใจครูว่า
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ตอบดีมาก
ตอบดีมาก
ครูสอนดี
หนูเข้าใจครู
แต่หนูเข้าใจครูท่านผู้การครับเดี๋ยวมีข่าวดีขอขอรองเท้าอวดหน่อยนี่
ไม่
แจกแฟนเพจของเราครับ
ไม่นะ
แจกแฟนเพจของเราครับนี่คือกิจกรรมร่วมสนุกที่แฟนเพจของซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วนะครับรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ทั้งสามรุ่นเราแจกสิบคู่ครับไปร่วมกิจกรรมได้นะครับที่แฟนเพจของซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วครับโอ้นี่เหมาะกับครูนะเนี่ยครูเนี่ยครูใส่ได้นะ
มีของผู้ใหญ่ไหมคะ
ไนโตรไนโตร
รับประทานได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มันสีมัน
สีสวย
ซูเปอร์เท็นอัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ